สัปดาห์นี้ที่ POP Cinema เสาร์ที่ 20 เอาใจคอหนังทั้งสาวแท้และไม่แท้ กับเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับผลงานการแสดงที่ผ่านมาของนักแสดงหนุ่มมากฝีมือไลอัน สกอตลิง
I have a very special relationship with my son. He's a very dangerous boy.
POP Special เสาร์ที่ 20 พบกับบทสัมภาษณ์และโชว์สดๆ แบบ exclusive ของ 5 หนุ่มอีโบลาศิลปิน POP Focus ประจำเดือนนี้ ที่กลับมาอีกครั้งกับผลงาน EP อัลบั้มใหม่ Still Alive
คนพันเรา มีชีวิตดิ้นรนไปบนถนน
เอกเนกคาเฟ่เสาร์ที่ 20 สองพี่น้องเปิ้ลหน่อยและสับปะรดแนน เปิดบ้านต้อนรับหนุ่มๆ วงร็อกหัวก้าวหน้าโลโมโซนิกที่จะมาเผยอีกหนึ่งบทบาทที่ใครหลายคนอาจไม่เคยเห็นกับการเข้าครัวแสดงฝีมือการทำอาหาร พร้อมกับโชว์อะคูสติกแบบสดๆ ที่แฟนๆ จะหาชมจากที่ไหนไม่ได้แน่นอน Asian Society อาทิตย์ที่ 21 พบกับบทสัมภาษณ์ของหนุ่มหล่อเฮนรี่หนึ่งสมาชิกจากวงซูเปอร์จูเนียร์เอ็มกับผลงานมินิอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเขา Trap พร้อมกับภาพเบื้องหลังการถ่ายทำปกอัลบั้มใหม่ XOXO Kiss and Hug ของ 12 หนุ่ม EXO ศิลปินพิเศษประจำเดือนนี้ สดในโซ Pop Network Show อังคารที่ 23 พบกับนักร้องหนุ่มคุณภาพ ออฟปองศักดิ์ที่จะมาเผยความลับเกี่ยวกับความรักผ่านมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของเขา เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย
รู้ว่ารักในชีวิตจริง มันยิ่งกว่าในนิยาย
พุธที่ 24 พบกับโอ๊คสมิธหนุ่มหล่อมากความสามารถที่กลับมาอีกครั้งกับซิงเกิลใหม่ เอาใจหนุ่มสาวขี้เหงา ถ้าความคิดถึงฆ่าคนได้
ถ้าความคิดถึงมันฆ่าคนได้จริงๆ ให้ทายว่าในวันนี้ฉันจะต้องตาย